เดือนหน้านี้จะครบเท่าไหร่65 ขวบแล้วคันนี้
โอ้จะเป็นวันเกิดเขาเลย
ใช่
มันหายากด้วยใช่ไหม
มันหาไม่ได้เลยลองเดินดูในงานนี่3,000
อ๋อ สวัสดีครับโอ้โห เจอกันอีกแล้วฮะสถานที่เดิมนะครับบนรถนะฮะอย่างเฟี้ยว <laughs> ตอนนี้เราเหลือกัน4 คนแล้วนะฮะ Ask-it หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะตอนนี้เรากำลังไปเดินทางไปงานอะไรนะ
งานรถเหรอ
งานรถ งานสยามโฟล์ w วเคนนะฮะ Festival 2019เนี่ยจัดที่ Wonder World Fun Park นะฮะ
โอ้โห แล้วผมบอกให้ Wonder World ปกติขับรถผ่านน่ะโอ้โหเต็มเลยนะ
คนเนี่ยดิ
ผีอ่ะ ดูชิงช้าเนี่ยไม่ได้มีหมุนอะไรแน่
อันนี้
3 ปีแล้วแต่กูยังเด็กอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลยอันนี้ไม่เคยเห็นเลย ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในงานนะโอ้โหมีรถมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถโฟล์คอันนี้ก็
เบนซ์รถเก๋งจักรยานมอไซค์ บอกว่าที่นี่เขาจัดมา 80 ล้านครั้งแล้วคุณแบงค์
แปดกูยังไม่เกิดเลยนะ
ครั้งที่ 8 แล้ว
ใช่ครับแฟชั่นอีกอย่างหนึ่งเป็นแฟชั่นของคนรักรถ
เป็นแฟชั่นของคนที่รักรถ
ลองดูก็เดี๋ยวถ้าเกิดวินเทจเขาแบบยังไม่จุใจรอบหน้าเดี๋ยวพาไปมอเตอร์โชว์
แต่ต้องบอกว่าผมพวกผมสองคนเนี่ยยังไม่มีความรู้นะ
ใช่
แต่เราจะมาหาความรู้ไปด้วยแล้วก็เดินสนุกสนุกไปด้วย
ใช่ เดี๋ยวมาขอความรู้พี่เขาแหละอยากรู้ว่า ไม่รู้พี่คนไหนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้พี่เป็นเจ้าของรถคันนี้ป่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผมกำลังจะมาดู
อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวนี้ครับนี่ฮะนี่เขาทำนี่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับพี่
เป็นโฟล์คติงครับผม
โฟกติงคืออะไรครับพี่
ใช่ครับ อาจจะเป็น
เหมือนนัตติงเหมือนนัตติง
รถของ ทหาร
อ๋อไม่ใช่
ใช่ครับไก่สับขับสมัยสงครามแล้ว
ครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่มาตั้งแต่
โอ้โห เกิดไม่ทันเหมือนกันพี่ครั้งที่เท่าไหร่
พี่ไปหามาได้ไงครับวันนี้
จริงๆแล้วเป็นรถที่ทางลูกค้ามาทำที่อู่ครับผมเป็นอู่ทำสีรับทำสีใช่ครับก็เลยเอารถมาโชว์ในงานครับ
อ๋อ อู่แล้วทำสี อ๋อคือพี่เขาเป็นอู่แล้วทำสีแล้วเอาลูกค้ามาทำแล้วพี่ก็ขโมยรถลูกค้า
ใช่ ขโมยมาเลยครับ
นี่จริงๆเขาเรียกสีอะไรครับพี่
สีอันนี้เหรอครับจะเป็นออกจริงๆตัวนี้ทำเป็นสีเหลือง New Beetle แล้ว
อ๋อ
ใช่ฮะแล้วแต่ลูกค้าว่าเขาจะอยากได้สีอะไรครับเขาจะหาเฉดสีมาให้เรา
ขับคล่องไหมพี่คันนี้
ครับโคตรดี
จริงเหรอพี่
ผมขับมาเองเลยเนี่ย
แรงไหมตัวแรงไหมตัวนี้
เครื่อง1,600นะครับก็ใช้ได้
เหยียบได้ถึงประมาณเท่าไหร่
ใช่ standard 1,600ก็ประมาณ100 150 160
อุ้ยได้อยู่แต่ในกรุงเทพก็วิ่งได้แค่50แหละ
ใช่ครับ 25ก็ติดแล้วรถฮะวิ่งมาแค่นั้นเอง
อันนี้เปิดประทุนได้ด้วยเหรอพี่
เปิดได้ครับผมมันจะเปิดมาข้างหลังเลยใช่ครับ
เฮ้ย ผมขอถามทิ้งสุดท้ายแล้วว่าขอถามนิดหนึ่งพี่คันนี้
ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนั้นลูกค้าน่าจะซื้อมาสภาพที่แบบ พอขับได้แต่ก็เป็นซาก7 ปีแล้วตอนนั้น850,000ตอนนี้ก็น่าจะมี2 ล้าน
โอ้ย มันหายากด้วยใช่ไหม
มันหาไม่ได้เลยลองเดินดูในงานนี่3,000
อ๋อ ยังมีอยู่แต่ว่าไม่เกิน 3 คัน
ใช่ครับใช่ครับไม่เกิน
ถ้าใครอยากได้มาที่อู่พี่อู่พี่ชื่ออู่อะไรนะพี่
อเมริกันช็อปครับผม
อเมริกันชอบ
อยู่ตั้งพิกัดอยู่ตรงไหนครับ
เส้นกรุงเทพกีฬาครับผมกรุงเทพกีฬาตัดใหม่ครับหรือว่าสุดซอยมิสทีนสุขาภิบาล3
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ คร
คัรับ
บโอ้ได้ความรู้นะฮะกับ
ได้ความรู้ได้ความรู้
รถสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่คนนี้
น่าจะสองแหละ
เออแล้วคุณชอบแบบ
อันนี้สมัยสงครามเย็นนะ
เอ้ยถ้าสงครามร้อนอ่ะ
โอ้ก็ร้อนดิหาพัดลมด้วยนะไม่ไหวแล้ว
ผมก็มาอยู่กันที่อีกคันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของดีกว่าว่าคันนี้มันสวยจริงฮะพี่ครับ พี่เดี๋ยวพี่เอ้ยหน้ามันคุ้นยังไงพี่
เอาดีครับน้อง อ๋อชื่อบีครับ
เอ้ยอันนี้รถพี่ป่ะฮะ
รถผมครับรถผมครับ
อันนี้แนะนำหน่อยพี่ในยี่ห้ออะไรครับผม
อันนี้เป็นวอเตอร์บาเคนครับผม วอเตอร์บาเคน
วอนเดอร์มอร์อีกทีครับพี่
โฟล์คสวาเคน
อ๋อพูดดีๆก็ได้ไอ้สัตว์ <laughs> เป็นลูกครึ่งปีลึกไหมเนี่ยพี่
เอาไงน้อง อันนี้น่าจะลึกนะ
อ๋อปีอะดิ
ชีวิตผมอะ <laughs> ลอง
อ๋อไอ้สัตว์เจ้าของจริงอยู่ไหนเนี่ย
เอาไม่รู้ กูหากับมึงเนี่ยเดี๋ยวไปหาเจ้าของก่อนผู้หญิงอะ
นี่นู่นไงเจ้าของเขาดูดิเขาเดินไปกับพวก
ไป หาเบียร์กินหาเบียร์กิน
เราก็มาอยู่กันที่อีกคันหนึ่งฮะซึ่งผมไม่ค่อยมีความรู้เดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่าเจ้าของเขามาแล้วสวัสดีครับโอ้โห
ครับผมฮะ
คุณพี่
กับเจ้าของรถสีดำคุณแบงค์
พี่ชื่ออะไรครับพี่
ครับผมชื่ออิทธิกรครับ
อิทธิกรชื่อ
พี่อิทธิกร
ครับผม
เล่นนะพี่
ชื่อเล่นชื่อป้องครับคันนี้ครับ
ครับพี่
เป็นรถเต่าโฟกเต่านะครับเขาเรียกจอไข่เพราะว่าจอกระจกหลังเนี่ยจะเป็นกลมๆเล็กๆเป็นรูปไข่นะฮะปี
อืม อืม
1954 เก่ามากก็ปีนี้เดือนหน้านี้จะครบเท่าไหร่65 ขวบแล้วคันนี้
โอ้จะเป็นวันเกิดเขาเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้สีดำมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับพี่
อันนี้สีตามใจเจ้าของครับ
อันนี้สีตามใจเอาส่วนตัวพี่ชอบสีดำ
<laughs> คันนี้ คันนี้รถแท้ทะเบียนไทยแต่ไม่เดิมครับเพราะว่าเราดัดแปลงนิดหน่อยให้มันเหมาะกับสภาพถนน
อ๋อในกรุงเทพขับในกรุงเทพ
ใช่ไหมฮะ ในกรุงเทพนะฮะเราขับสนุกด้วยอะไรด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อัปเกรดมันนิดนึงเนี่ยมันจะขับไม่ค่อยสบาย
อ่า
และโดยส่วนมากถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้เดิมๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขับออกไปไหนเขาจะจอดอยู่ที่บ้าน
ส่วนมากพี่เอาออกมาขับไหม
ขับครับ
แล้วมีแบบพาสาวไปไหนไหม
ก็ภรรยาครับ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคผมก็อุ่นใจ
ภรรยาครับภรรยาครับครับผมถ้าเต่าจอไข่นะครับปีลึกๆนี่น่าจะใกล้ๆ2 ล้านแล้ว
โอ้โหเหยียบ2 ล้านเลยเหรอครับพี่
เกือบ2 ล้านนะถ้าเป็นจอไข่ปีลึก <coughs> จะเป็นของแต่งภายในรถ
อันนี้มีเติมตรงไหนบ้างไหมพี่ อืม
จะเป็นพวกของแต่งภายในรถฮะ
บอกว่า
จากกันดอกไม้นาฬิกาวิทยุอะไรอย่างเงี้ย
บ่อนี้บ่อเดิมเลยเหรอครับพี่
ก็จะเป็น บ่อนี้ไม่เดิม ครับคันนี้ทำใหม่หมดแล้ว ทำใหม่หมดแล้วรถมัน65 ปีแล้วเนาะ
เออ65 ปีแล้ว
เดิมนี่ไม่อยากเห็นสภาพเลยแหละ
รุ่นปู่รุ่นย่าเราแล้วคุณแบงค์
ใช่
อันนี้คือเป็นมรดก
ใช่ใช่ได้ใช่ครับ
แรงไหม
ไม่แรงเครื่องคันนี้แค่ 1,600 เราขับสนุกคือเครื่องเดิมเนี่ยมันจะประมาณ 1,100 ซีซีขึ้นสะพานก็ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่อืดใช่ไหมพี่
จะมีอีกคันอยากจะแนะนำ
คันไหน
จะพาไป
ชมหน่อย
รับรองอยู่ครับผม
คันนี้เนี่ยเพิ่งเสร็จหมาดๆพูดได้ง่ายว่าทำออกมาแทบจะป้ายแดงเลยครับ
โอ้ทำไมพี่
เพราะว่าอะไหล่เนี่ยใช้อะไหล่ใหม่เกือบทั้งคัน
แล้วพี่ผมขอถามอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหายากไหมครับพี่
เดี๋ยวนี้เริ่มจะหาง่ายนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันช่วยทำให้เราสามารถซื้อออนไลน์ได้
เข้าถึงได้ง่าย
ใช่เข้าถึงได้ง่ายแต่ไอ้พวกของแต่งอ c เซสซอรี่ต่างๆอย่างเช่นกระจก อย่างเช่นพวงมาลัยอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยจะหายากหน่อย
จุดเด่นมีตรงไหนบ้างพี่
จุดเด่นคันนี้ฮะอันนี้ของแต่งเต็มๆพวงมาลัยนะฮะวัดรอบล็อกคอนะแล้วก็มีนาฬิกาแบบจับเวลาแบบแรรี่
ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่พี่
คันนี้ก็เครื่อง 1,600 เน้นเดิมๆแต่ว่าคันนี้พิเศษอย่างนึงว่าเจ้าของเนี่ยค่อนข้างจะไปสุด ไวนิลที่บุภายในเนี่ยสั่งมาจากอเมริกาพรมเนี่ยมาจากอังกฤษ
โอ้
ครับผมและของแต่งโดยส่วนมากเนี่ยเป็น New Old Stock คือใหม่เก่าเก็บเดิมๆของมันเกือบจะทุกชิ้นเลยรอบคัน
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
คันนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นรถอยู่ในตลาดธรรมดา ก็อยู่ประมาณสัก 400,000 แต่คันนี้ทำจบมาแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณล้านนิดๆว่ารื้อทำใหม่หมดเลยยกกระดองทำสีปะผุซ่อมทุกอย่างทำพื้นทำช่วงล่างใหม่หมด
ส่วนมากรถพวกนี้เนี่ยพี่ตรงไหนมันจะแพงสุดพี่
ของแต่ง
ของแต่งชุดแต่งมาเลย
ใช่กับคุณทำมาเยอะแค่ไหนเช่นช่วงล่างเนี่ยคุณเติมเสริมโช้คอัพพิเศษอะไรไหม ล้อหมงล้อแม็กอะไรไหม
ผมได้ขึ้นมานั่งรถพี่เมื่อกี้นะฮะคือแบบเฮ้ยเราไม่เคยนั่งรถแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่าตื่นเต้นมันแปลกๆก็ได้ความรู้สึกใหม่ๆความรู้สึกแบบเก๋าๆแบบเหมือนใส่นันยางนั่งอะไรเงี้ย จริงๆก็อยากจับนะแต่ว่าเกรงใจพี่เขาเพราะว่ามันก็หลายตังค์
น้องนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ
ต้องนั่งยังไงครับพี่
เนาะพาดบ่าพาดบ่า
นี่ตามมาแล้วผมไปเจอคันหนึ่งเฟี้ยวเลย นี่นะฮะเป็นตัวปีลึกเลยนะฮะ ทำไมครับ
ข่าวดี
อ๋อเป็นรถปีลึก
ข่าวดีครับ
ได้อายุสุขาวดี
ครับผมคันนี้จุดเด่นเลยนะ
ทำไมครับ อันนี้พอเราเข้าห้องน้ำอันนี้เป็นรถสุขาปีลึกครับพอเราเข้าปุ๊บแล้วเราฉี่ฮะน้ำจะไหลจากข้างบนลงมาล้างกระจกได้ด้วยอันนี้คือเป็นระบบออโต้ของรถคันนี้ประโยชน์เป็นล้างกระจกได้แต่ป๊อจริงครับป๊อจริงเฮ้ยโอ้โหดูคันนี้ เท่ไหมล่ะ คันนี้ก็จะเป็นแบบตัวอะไร ไม่ใช่แหมจังหวะพอดีนี่โอ้โหอันนี้จะเป็นท่อแบบเหมือนเป็นตัวแฮชนะฮะเป็นท่อระบายอากาศคันนี้ดีนะเวลาปวดฉี่นะเดี๋ยวเราซัดออกซัดเข้าข้างในแล้วตรงนี้ออกตรงนี้ไงเดี๋ยวหาเจ้าของเนี่ยสวัสดีครับขอรบกวนถามขอความรู้หน่อยครับพี่ อันนี้เป็น Volkswagen
Volkswagen ครับปี 1971 ครับซูเปอร์
Super 1971 แนะนำหน่อยได้ไหมครับพี่คันนี้คันอื่นแบบแต่งกันแบบคลาสสิกคลาสสิกแต่มาคันพี่นี่แบบเหมือนแฮชมาเลย
มันเป็นรถ modify ครับขับใช้งานก็ได้ใช้แข่งก็ได้
อ๋อคือพี่แข่งด้วย
ด้วยครับก็ส่วนใหญ่ก็พี่ๆในกลุ่มเขาก็แข่งด้วย
ไอ้ตรงนี้ผมอยากรู้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับพี่ที่มันมีท่อเป็นรูออกมา
Air duct ครับ air duct
อ๋อ air duct ที่อยู่ใน
air duct
PUBG ที่มัน drop ลงมา
เอาไว้เป่าแบบ oil cooler ไว้ระบายความร้อน
อ๋อ
ก็คือดักลมจากข้างนอกเข้าไปก็คือรถเต่ารถโฟล์กมัน
ครับพี่
ก็เป็นรถที่มีปัญหาเรื่องระบบระบายความร้อนพอสมควรถ้ามาใช้ในบ้านเราซึ่งมันเป็นเมืองร้อนครับ
คือคันนี้เอาไว้แข่งเลยถูกไหมพี่
ไปตลาดก็ได้ครับ
ไปได้
ไปได้ครับไปได้หมดมีทะเบียนถูกต้องทุกอย่าง
อ๋อแรงไหมพี่อันนี้เหยียบถึงเท่าไหร่
ไม่ค่อยแรงครับบล็อกเครื่องยังเล็กอยู่ modify ยังไม่เต็มภาพลักษณ์มันดูแรงไป
ใช่ว่าเราดูแรงมากพี่ผมเห็นคันอื่นแบบโอ้โหมันนิ่มๆนวลๆ
ก็พอเครื่อง 1,600 ครับเครื่อง 1,600 modify ก็ quarter mile ก็อยู่ 16 วิพอดี 16.0
พี่อยู่แถวไหนครับพี่
ผมอยู่มีนบุรีครับนิมิตใหม่
เจอกันได้นะครับเด็กมีนะครับคันนี้นะ
อย่าดันนะครับอย่าดัน <laughs> สวนแล้วจะอายครับ
อันนี้คือแก๊งพี่เหรอครับ
โฟบ็อกครับพิเศษนิดนึงครับที่ป้ายโฟบ็อก
อ๋อโฟบ็อก
สี่ช่วงตึก
สี่ช่วงตึกโอ้ยต่อให้ก่อน
ก็คือมันคือ 1,600 ซีซีปกติ
ปกติเลย
แค่เป็นคาบิวคู่ 4 ลิ้น
อ๋อ
แล้วก็มีชุดไฟขึ้นมาหน่อย
คันนี้ตกประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ผมไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดเลยระวังท่อเลย
ประมาณนั้นพี่ประมาณ
สัก 200,000
200,000อ๋อ 200,000นี่
แค่ทำนะครับไม่ใช่รวมตัวรถ
200,000ไม่รวมตัวนี้ก็น่าจะ
ตัวไม่รู้เพราะว่าเป็นรถมรดกรถคุณยาย
อ๋อแล้วมาดกพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อนินจาครับ
พี่นินจานี่คือรถพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ขับมาหรือเปล่าพี่
ขับมาครับ แต่ว่าบ้านอยู่ใกล้มากเลย ไม่เคยขับเกิน50 กิโลเลยครับ
ไปมากสุดกี่กิโลคันนี้
ไกลมากสุดไม่น่าเกิน40 โล สีลมอะครับนวมินทร์สีลม
อ๋อก็
ครับ
ยังได้อยู่
ครับขับได้แต่ว่ามันก็จะลำบากหน่อยก็เลยไม่ค่อยขับไปไหนครับ
อันนี้กี่ปีแล้วพี่
หลายปีเหมือนกันนะครับ ซื้อมาหลายปีแต่ว่าเอาไปทำแล้วก็อยู่ที่อู่ทำไปประมาณ6 ปี ย้ายไป3อู่ครับ อันนั้นไม่ทำไม่ทำก็จอดดองดองแล้วก็ไปจบที่ CB Custom ที่ขอนแก่น
อันนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรครับพี่
แรดลูกครับ
อันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับพี่คันนี้
รถก็จะมาเป็นซากเลยครับ
อ๋อคือเราสร้างมาก่อน
ใช่ครับ แล้วเราทำพื้นใหม่ทั้งระบบเลย พื้นที่เราเลาะทิ้งหมดเลยแล้วก็จะขึ้นพื้นใหม่หมดเลยครับ <laughs> ประมาณนั้นครับทีมงานครับ
พี่มาคนเดียวใช่ไหม อ๋อแล้วผู้หญิงไม่เอาลงอ่ะผู้หญิงบนรถไม่เอาลงอ่ะพี่
ไม่ใช่ครับ โอ้
อ๋อ
ใจคอไม่ดีเลย ไม่มีของแพงครับมีแต่ของกวนๆหน่อยก็จะมีแต่ที่กวนๆ
อ่า
ขายไอติมเหรอ
ไม่ใช่รถพี่เหรอ
เครื่องยนต์ก็จะมีเซ็ตเทอร์โบเข้าไปครับแต่ว่าไม่ได้ทำแรงครับทำให้มันแบบทรงแบบกวนๆหน่อยครับเทอร์โบให้มันมีเสียงตอนวิ่งก็จะวีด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 อะไรเงี้ย
เหมือนสไตล์พี่
ไอ้วีดเนี่ยไม่ใช่เสียงเทอร์โบหรืออะไรนะเสียงผู้หญิงกรีด
พอแล้ว โอ้เดี๋ยวโทรตามพี่ป๋องเลย ล้อแม็กไฟ spoke ของ American Eagle ครับมันจะมีงานบาบูนะครับแล้วก็งาน drop body ที่ CB Custom ขอนแก่น เราจะยก body
เฮ้ยพี่
รถหลุด
เราจะยก body ขึ้นมาเนี่ย
อ๋ออันนี้คือมันยกขึ้นมา
ใช่เพื่อเราจะได้โหลดลงไปได้มันเตี้ยๆอย่างเงี้ยครับ
เวลาขึ้นเนินลำบากพี่คันนี้
ใช้คำว่าเวลาจะไปไหนต้องศึกษาเส้นทางดีกว่า
มีหลงมีหลุมไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับก็เลยไม่ค่อยได้ขับมั่วตัว
อ๋อเปิดได้
พื้นพวกนี้จะสร้างใหม่หมดครับตอนแรกคือ Flintstone เลยครับ ทะลุไปเลยครับเราก็จะขึ้นเหล็กพวกนี้ใหม่หมดถังน้ำมันเราจะเป็นถังน้ำมันเราสร้างแบบ custom
ข้างในตรงนั้นใช่ไหมครับพี่
เคยขับตอนฝนตกไหมพี่
ผมเคยครับ
รั่วไหม
เลวร้ายจัดเลยครับ
ยังไงพี่ยังไง
มอเตอร์ไซค์ยังสบายกว่าครับ เราไม่ได้แต่งแบบใช้งานอยู่แล้วเราแต่งไว้ขี่เล่น
ส่วนมากขับกลางวันนะถ้าขับกลางคืนคนเห็นแล้ววิ่งเลยนะ
เนี่ยเราใจเสียเนี่ย
มีแอร์ไหมพี่คันนี้มีแอร์ไหม
ไม่มีสิครับ
ถามอีกเหรอ จะพาสาวไปนั่งไหมพี่
ถ้าพาสาวไปนั่งเอาโตต้าเอาอะไรออกดีกว่า
ไม่คือไม่ต้องพาสาวไปนั่งไงมีสาวนั่งข้างๆอยู่แล้ว
มีคนประจำมีคนประจำ
ตอนจอดก็จะคลุมผ้าไว้ไม่ให้โดนน้ำฝนพอโดนแดดให้มันเลียๆได้
ราคาคันนี้เท่าไหร่พี่
ตอนซื้อหลักหมื่นครับ
แล้วก็ซื้อหลักหมื่นตอนขายหลักร้อยใช่ไหมพี่
หลักหน่วยครับ ทำไปครึ่งล้านเหมือนกันครับ
โอ้ยถือว่าเจ็บอยู่เมื่อกี้เห็นแม็กก็เจ็บแล้ว
คือถ้าไม่รักนี่ไม่ได้เลยนะคุณแบงค์
ต้องพิสดารเหมือนกันครับตอนนี้ราคาหน้าวีที่เขาทำสวยๆกันราคาก็เป็นล้านกัน
แล้วพี่เคยคิดจะแบบอยากจะทำสีอะไรเพิ่มไหมอย่างนี้เลยนะ
ไม่เคยเลยมันเป็นแนวของเขาอยู่แล้วครับเป็นแรดลุกเป็นอะไร
แรดลุกมากันเมื่อกี้เสร็จก็สาธุนะครับก็
ไม่ต้องตามกลับบ้าน
ไม่ต้องตามกลับบ้านนะตามบีกลับคนเดียวครับ
ไม่
เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อ
ไปดูคันอื่นไปดูคันอื่นต่อ
ไป
กระเป๋าแบบนั้นนะคะ
อันนี้นะฮะคุณบีเขาไปสัมภาษณ์รถวินินจามีสนิมครับรู้สึกอาการหนักไหลจะเกิดกำเริบนี้เป็นอาการจริงหรือว่าเป็นไง
เหมือนมีคนนั่งอยู่เลย
จากที่น้องมีเซนส์นิดนึงน้องเห็นอะไรบ้าง
ผมเห็นอย่างเดียวเลยครับ
โหดร้ายเมื่อกี้ขอไม่เอาออกนะแต่ว่ากับเพื่อนผมขอร้องเถอะ
ออกมาจากไหล่ผม
ผู้ชาย
ออกไป
ถ้าสวยอยู่ไหมถ้าสวยอยู่ไหม
อยู่ได้
พูดเองนะ
ไม่เอา
เมื่อกี้น้องผมเขาไปถามพี่มาพี่เขามางานด้วยบอกรถคันนี้ดังนะเราไปถามเจ้าของกันดีกว่าสวัสดีครับพี่ แนะนำตัวครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปิ๊กครับผม
ทำไมเขาบอกรถพี่ถึงแบบมีชื่อเสียง
เราแต่งแนว retrocore ครับก็แบบเจาะแนว accessory เยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับถ่ายรูปมาถ้าเกิดไม่เห็นทะเบียนก็ไม่รู้แล้วประเทศไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยติดสกรีนอะไรแต่งให้เหมือนเมืองนอกอะไรประมาณนั้น
อ๋อก็เลยไปดังมีที่เมืองนอกใช่ไหม
ใช่ก็อาศัยแชร์เชออะไรเงี้ยอินโด
แชร์
แกรมอะไรเงี้ย
ด้วยการแต่งเนี่ยมันเหมือนต่างประเทศใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้แต่งอะไรบ้างครับพี่คันนี้
ก็มีสกีมีพวงมาลัยมีโหลดแล้วก็ปิดซุ้มอะไรประมาณนะฮะปิดซุ้มหลังคือล้อหลัง
อ๋อ
ให้รถมันเตี้ยขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
สกีนี่มาจากไหนครับพี่
ร้านมือสองและทั่วไปเนี่ยนะฮะแค่ให้ได้ลุคพอ
อันนี้ในไทยด้วยสกี
ใช่ใช่ไปเล่นที่ดอยไหหลอด
ได้
ไม่ใช่
มีตรงไหนแนะนำบ้างพี่ที่แบบโดนมาแบบยากๆหรือเจ็บๆเลย
ตอนนี้มันอะไรมันถึงกันหมดครับเมืองนอกมีไงเมืองไทยก็มีอย่างนั้นตอนนี้ไม่สิ่งที่ยากแล้วแต่สมัยก่อนประมาณ10 ปีที่แล้วก็จะลำบากการหาของหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้ปีอะไรครับพี่
1962ครับตามทะเบียนเลย
โอ้ย จริงไหมเนี่ยพี่ทะเบียนนี่ก็
ไม่ไปจองมันมีให้จองเลขไงตอนเราย้ายมาก็เลยเอาให้ตรงโดยมากก็ชอบแบบตรงปีกันอะไรเงี้ยคนที่เล่นรถนะ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่บอกได้ไหม
ตอนนี้ก็มาเริ่มที่3กว่านะเกิดปีเก่า300,000ขึ้นอะไรเงี้ย
300,000ขึ้น
แต่ตอนนี้ตาตั้งเถิดเด็กๆงบน้อยๆก็ประมาณแสนไปลายๆก็สามารถมีได้แล้วอะไรเงี้ยแต่เสียจะไม่สวยอะไรเงี้ยแค่แบบขับได้วิ่งได้อะไรเงี้ย
แล้วของพี่แต่งมาทั้งหมดนี่ประมาณราคาเท่าไหร่พี่แต่ง
อ๋อไม่ได้นับ <laughs> ปล่อยแล้ว
อ๋อไม่ได้นับก็ถึงว่าตอนนี้เงินไหลหมดแล้วไงในบางจอมบางชี
ไม่ได้นับแล้วปล่อยยาวแต่เราจะใส่ accessory ที่เป็นเกี่ยวกับโฟล์คเท่านั้นจะไม่ใส่ของญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นโดยมากสไตล์แบบนั้น
พี่ตรงนี้ไว้ทำอะไร
อ๋อแค่บังแดดครับเวลาขับแสงแดดจะได้ไม่เข้าหน้าตัวเองแล้วก็เป็นกันหิมะเวลาหิมะก็จะแหวก
อ๋อจะกันหิมะในประเทศไทย
ใช่
อันนี้ก็สกรีนในที่ดอยหอยหลอด
ใช่ใช่กะเสากะระยะข้างทางเราจะไม่ชนขอบกำแพงข้างๆอะไรเงี้ยเสียงมันจะขูดสมัยก่อนนะของจะแบบออกแบบล้ำๆหน่อย
อันนี้ใช้จริงไหมครับพี่หรือว่า
ไปส่งลูกโรงเรียนตอนเช้า
เฮ้ย
ใช่รถใช้งานได้ปกติฮะ
เครื่องก็เดิมหมดเลย
ใช่เครื่อง1,200
เหยียบได้ถึงเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
อ๋อเดี๋ยวมากก็100 กว่า100ต้นๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมาขับแค่60นะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดเอาไงในประเทศไทย25 หลายๆเน้นถ่ายรูปและแชร์นะคันนี้ถ้าใครเจอนะฮะถ่ายไม่เห็นทะเบียนนะตรงนี้ขึ้นไปหล่อเลยผมบอกให้
จบไปแล้วกับ vlog ของเรา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสถานที่ก่อนเลยนะคุณแบงค์
ครับผมกับสถานที่งานสยาม VW Festival
2019 ครั้งที่ 8 แล้ว
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ที่สำคัญก็อย่าลืมกด
Like Share Subscribe
และที่สำคัญอย่าลืมลั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างพวกเราอาร์คอิทนะครับผม
เรามาหาความรู้
ใช่อะไรที่มันนอกกรอบบ้างที่เป็นอันนี้เป็นแฟชั่นเหมือนกันแฟชั่นของคนรักรถ
ใช่
ก็คือเรายังอยู่ในกฎเกณฑ์ของแฟชั่นด้วยแต่ก็แบบออกนอกกรอบไปหน่อยหาอะไรแตกต่างให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้าง
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาถามเกี่ยวกับรถจริง
ๆใช่ถามเกี่ยวกับรถเราเคยคิดหลายรอบแล้วว่าจะทำเกี่ยวกับรถอาจจะมีอีกหลายอีกรายการ
ถ้าเขาชอบรถเดี๋ยวงานหน้าพาไปมอเตอร์โชว์
ดูอยู่แล้ว
ไปดูสาวดีรออะไรอะ
ถ้าแบบโฟกดูอยู่แล้วเกิดชอบใจพวกเราเรายังไม่มีรถขับกันนะ
รถเลยเหรอ
ขอรถคันนึงผมขอท่านมีงานอะไรอีกก็อย่าลืมนะครับผม
ท่าน
ครับผม
เขาแบบอันนี้เราก็ขับมอเตอร์ไซค์กันมา
นั่งมอเตอร์ไซค์รถเมล์บ้างรถมันติดเราไปถ่ายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านมีงานอะไรก็ส่งรถมาได้นะครับผม
เป็นรถตู้นะ4-5 คน